คนข้างรัก
อย่าเลย
มือแรก
มีคนหลับค่ะ มีคนหลับ
คนปากไม่ใช่2020อ่ะ
จ้ะ ไปจ้ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Loverrukk ค่ะ เย้ วันนี้นะคะเลิฟจะพาทุกคนไปดูแบบว่า one day ก็คือเป็น one day vlog ของการทำงานของเลิฟนั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวันหนึ่งของการทำงานเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้มีไปถ่ายรายการรักหลับกับออฟกันนะคะ แล้วก็มีพี่กันสมายด้วยก็ ไปเจอกันที่ตึกครับ ตึกแล้วนะคะ ก็ที่เห็นว่าชุดเปลี่ยนเพราะว่ารับสองจอบ
เออ
กรุบกรีบ
แต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว
ใช่
บอกน้องเลิฟ คนนี้ก็คือแต่งหน้าให้ทั่วGMMTVเลยไหมจ๊ะแม่แม่
แต่งมา100 กว่าปีแล้ว
ลืมของอะไร
ของหนูไงยี่ห้ออะไรนะไม่ยังมีอยู่ในกระเป๋าเลยนะ
ใครบอก
ดีมาก
แม่โอเล่แต่งหน้าให้พี่ที่
อ่ะ
GMMTV มา กี่ปีแล้ว
เอาไว้ดัน
แบบ
10 GMMTV เกินน่าจะ10 ปี10 กว่าปีละแม่ทำแต่รุ่นแบงค์ชาแนล หนูเกิดยังตอนนั้น ยัง
เกิดแล้วแต่หนูไม่รู้จัก
นี่
นี่ใช้จริงไหมแม่
ถ้าจริงดูเลยจะหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวจะเอามาให้
หนูพูดอย่างนี้นานแล้วนะหนูพูดอย่างนี้นานแล้วนะ
เอาแม่เดี๋ยวเอาให้
เออเออ
คลิปนี้ยังไงเอ่ย
ก็ถ่าย vlog แบบว่า one day ของการทำงาน
แบบ
ในหนึ่งวันว่าเรา
หนึ่งวันว่าทำอะไรบ้าง
มีอะไร
ไทยยังไงบ้างเนาะ
ครั้งที่แล้วที่พี่อู๊ดถ่ายที่กินส้มตำแล้วก็มีคนทักมาแบบพี่อู๊ดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีคนทักมาเยอะ ทักมาด่านั่นเองทุกคน เขาทักมาเรื่องอะไรมั้งคะพอดีว่าพี่ไม่ว่างไปอ่านคอมเมนต์เลย
อ๋อทักมาหาหนูว่าพี่อู๊ดกินแซ่บ
กินแซ่บ
หมายถึงว่ากินส้มตำอ่ะ
โอเค โชคดีนะคะตั้งใจทำงานนะคะ
เดี๋ยวจะมาให้ดูแบบว่าระหว่างรอการไปกองนะคะ ว่าพี่ๆทำอะไรบ้าง
เพลง
ป่ะอ่ะอ่ะ หน้ามันแอบมืดนิดนึงเนาะ
ใช่มันย้อนแสง
ลองหมุนดิ dolly ไป dolly ไป
นี่เราแบบว่าใส่เสื้อไอ้นี่มาไงแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจิตใจเราบูโน่มาว่ะ
ฮะดิถอดพอดิ กัด แล้วลองดิ
นี่มึงเป็นเจ้าของช่องเหรอ
มาแล้วไป
อ่ะอย่าเลยอ่ะ
อย่าเลย
ไอ้นี่ไอ้นี่ปะวะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กองเลยดีกว่า อุ๊ยเติมปากไม่ใช่ Twenty เป็นดีอ่ะ เพราะว่าคนไม่เจอ
รู้เรื่อง หนูเลิฟทำอะไร
แปะเสื้อค่ะเสื้อมันใหญ่
จะรอไว้ให้คนขับมานี่
เนี่ยวิธีการ เรียบร้อยแค่นี้
เย้
เสื้อเราก็จะไม่แบบโป๊แล้วโอเค จ้ะไปจ้ะ
Can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, no, no.
พี่อยากรู้ว่า first impression ที่แบบรู้จักกันสมัย
ตอนแรกที่เจอ
ตอนแรกที่เจอ เป็นใครใครก็กลัว แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย ตรงไหน โอเค เริ่มชอบไหม
โอเค
น่ารักดีน่ารักดี
น่ารักดี
น่ารักดี
ขอดู
อืม
วันนี้เราเสียอาการ
ทำไมวันนี้เราดูพูดน้อยๆอ่ะเราดูแบบ
แขนเจ็บไง
อ๋อแขนเจ็บแขนเจ็บแขนเจ็บ แล้วน้องเขาดูแลดีไหมวันนี้ หนู
ยอมไปยอมไปทีเดียวยอมทีเดียว
ทำอะไร
หนูหิว
วันนี้ยังไม่กินข้าวเลยเหรอ
เมื่อกี้คือเรามาจากแกรมมี่แล้วเราก็แต่งตัวอะไรกันเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วหิวพอหิวเสร็จก็สั่งเฟรนช์ฟรายพอสั่งเฟรนช์ฟรายเสร็จปุ๊บ
อ่า
เอ๊ะทำไมนานไม่มาส่งสักทีปุ๊บเอ๊ะอะอะไรไม่รู้เกิดขึ้นเฟรนช์ฟรายไปส่งที่บ้านตัวอยู่แกรมมี่ แล้วก็นั่งบ่นอยู่นั่นกลับไปมันก็เย็นแล้วกินไม่ได้นู่นนี่นั่น อ่ะเอาปลอบใจเอาปลอบใจ
เมื่อพี่พาวซื้อพี่พาวซื้อ
เฮ้ยพี่การใช้ช้อนส้อมหรือใช้มือ
ไม่มือมันเปื้อนแล้วมันจะ
อ๋อ
อ๋อไม่มีมือไม่มีมือไม่มีมืองาม
ทำอะไรไม่ได้ไง หรือจะป้อนเหรอหรือจะป้อนเหรอ
งาม
เลิฟกันทำไมโทรหาบ่อยปะ ไม่ค่อยโทรเหรอไปหา พาพี่ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการบ้างเดี๋ยว
ได้ได้แล้ว
ไปแบบพวกตึกแดงเจเจอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆ
ไม่เข้า
เมาเมาเมาทีมงานจะถ่ายให้ก็ไม่ยอมกสมขอถ่ายเอง
ทำอะไรอะ
เฮ้ยฟินว่ะทำรายการแล้วไม่
ยังไงนะพี่
อะไรครับ
ยังไงนะพี่
ทำรายการแล้วมันฟิน
เพราะว่าอะไรหรอ
เพราะว่าทำกับน้องที่สนิทกันครับแล้วก็รู้สึกว่าน้องเขาให้ความร่วมมือกับเราดีแล้วก็เคมีก็ดีครับคือผมรู้ว่าในรายการเนี่ยมันสนุกมันแบบมันน่ารักแต่ผมไม่รู้ว่าสองคนนั้นจะไปต่อหรือเปล่า
อืม ไปไหนอะ
หมายความว่าไปกินข้าวกันหรือว่าไปเที่ยวช้อปปิ้งกันต่อหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ ไปต่อไหมเลิฟ
ไปไหนอะกลับบ้าน
ไปกินเฟรนช์ฟรายอ่ะ
เสร็จแล้วก็
วันนี้ตั้งแต่เช้าใช่ไหม
ใช่ไม่ตั้งแต่บ่ายประมาณบ่ายๆอะไรอย่างงี้ก็สนุกดีก็เป็นการทำงานที่สนุก ถึงแม้จะโดนลงโทษก็โอเค
แล้ววันนี้เหน็ดเหนื่อยไหม
ไม่ค่อยเหนื่อยเพราะแบบมัน สนุกใช่ก็เลยไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ไปแล้วนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะก็วันหนึ่งที่เราทำงานก็ประมาณนี้แหละ สนุก